รีวิวร้าน Copper Beyond Buffet ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคุ้มค่าคุ้มราคาควรค่าต่อการมากินอยู่ไหม เดี๋ยววันนี้หมูตั้มเล่าให้ฟังจ้า วันนี้ตั้มมาที่ Copper Beyond Buffet สาขาปิ่นเกล้าจองมารอบเที่ยงวันอาทิตย์ จองมารอบนี้คนก็ยังมากินกันเยอะอยู่นะ คนเยอะแต่รออาหารไม่นาน มาเริ่มที่สเต็กกันดีกว่า กับตัวเนื้อออสเตรเลียสันนอก และก็ตัวสเต็กซี่โครงหมู ตัวเนื้อออสเขาฉ่ำมาก ช่วงรออาหารแล้วก็มากันที่บาร์ของทอดและก็ของปิ้งย่าง ใครมาแล้วชอบกินเนื้อเนี่ยเนื้อย่างไม้เนี้ยต้องจัดเลยนะเขาหมักเนื้ออร่อยมาก ต่อมากับบาร์ของสดและก็ซาซิมิหอยนางรมเขาใหญ่แบบตะโกน ตัวซาซิมิต่างๆ ก็สดมาก และหมูตั้มเป็นทาสรักตัวกุ้งเอบิอันเนี้ยคือกุ้งหวานอร่อยไม่คาวเลย แล้วตัวซูชิก็มีให้เลือกกันหลากหลายหน้ามาก เรื่องคุณภาพของของสดของเขาเนี่ยต้องยอมจริงๆ มันสดแบบไม่ต้องเอะอะตัวกุ้งกับหอยเชลล์ดองก็อร่อย พอกินไปสักพักของที่เราสั่งก็ทยอยมาเสิร์ฟ ตัวสเต็กเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งสเต็กปลากระพง หมูก้อนแฮมเบอร์กตัวนี้โคตรดี อกเป็ดตัวนี้ต้องสั่งเลยเธอ และใครเป็นสายพาสต้าสปาเกตตี้บอกเลยว่าที่นี่คือสวรรค์ตัวสปาเกตตี้ซอสหมึกดำตัวนี้ต้องสั่ง แล้วเมนู signature ที่ใครมาก็ต้องกิน กับตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อออสเตรเลีย เนื้อบางๆแผ่นใหญ่ๆ มากับน้ำตกรสเข้มข้น คือเนื้อเนี้ยมันละลายในปากไปเลยเธอ ใครเป็นสายเนื้อบอกเลยว่า happy และบาร์ของหวานที่นี่เขาก็ the best ตัวชีสเค้กตัวเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาด มันนุ่มละมุนละลายในปากแบบสุดๆ และตอนนี้เขามีเมนูใหม่ กับเค้กชาไทยที่เอกชาตามือ เป็นเค้กชาไทยที่เข้มข้นแบบสุดๆ ใครเป็นสายชาต้อง love เมนูนี้ ซึ่งที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเองนะ ทั้งของคาวของหวานและเครื่องดื่มเขายังมีให้เลือกกันอีกเยอะมาก ตัวชาเขาก็เอกชาตามือเหมือนกัน และใครที่จองมาในช่วงมิถุนายนนี้ ก็มีล็อบสเตอร์ให้กินฟรีกันด้วย จองตอนนี้ยังทัน ส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ